เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย HONDA MONKEY นะครับผมปี สองพันยี่สิบ นะ รถน่ารักมากเลยนะครับผมใหม่ๆ สภาพสวยๆเลยนะฮะ ชุดสีเดิมนะครับจากโรงงานเลยนะ เป็นสีเหลืองขาวนะครับผมสีสดๆเลยนะฮะ เครื่อง ร้อยยี่สิบห้าซีซีนะครับผมขับขี่ใช้งานได้ดีมากๆ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะโอ้ครอบท่อโครเมียมเงาๆเลยนะฮะ รถคันนี้สภาพสวยมากนะครับผม สภาพอย่างกับมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังนะครับ มีมาให้พอใช้นะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ รถคันนี้นะ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะฮะ มาดูเครื่องฝั่งนี้กันบ้างครับผม เครื่องเดิมๆเลยนะ สวยๆเลยนะครับผม รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม อ่า โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะฮะ คันนี้ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ผู้หญิงขับก็ได้นะ ผู้ชายขับก็เท่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับผม แหมเรือนไมล์เท่น่ารักจริงๆเลย เลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อเดิมกันเลย อ่า สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะครับผม สวยๆเลยนะคันนี้ คันนี้สภาพดีมากๆเลยนะ Monkey นะครับ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงเลย ขายอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมประหยัดไปเยอะมากๆเลยนะฮะ อ่า คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบนะครับผม รับประกันการันตีการโอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย